กระทรวงสาธารณสุขเตือนหน้าฝนโรคไข้หวัดใหญ่แพร่ระบาดสูงย้ำนะครับว่าให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือสามารถช่วยป้องกันได้ครับ กระทรวงสาธารณสุขเผยแนวโน้มของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจโดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มสูงขึ้นกว่าหลายปีที่ผ่านมาข้อมูลนะครับนับตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิบหกกันยายนปีนี้มีผู้ป่วย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยสิบหก รายอัตราป่วย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ต่อแสนประชากรมีผู้คนเสียชีวิตสี่รายเฉพาะสัปดาห์ที่สิบครับถึงสิบหกกันยายนมีผู้ป่วยมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันในปีหกห้านะครับค่าเฉลี่ยห้าปีย้อนหลังจึงได้เร่งสั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมทีมสอบสวนควบคุมโรคเพื่อรองรับการระบาดแล้วครับ
ขณะนี้เองนะคะประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในช่วงของฤดูฝนค่ะเป็นฤดูกาลที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจซึ่งโรคหลักๆเลยนะคะที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือโควิด สิบเก้า โรคไข้หวัดใหญ่แล้วก็รวมไปถึงโรค อาร์ เอส วี การติดต่อของทั้งสามโรคนี้มันเหมือนกันอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
มันจะติดต่อผ่านทางไอการไอนะคะการจามการสัมผัสละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายเสมหะหรือว่าการใช้สิ่งของร่วมกันค่ะดังนั้นนะคะเมื่อมีอาการป่วยของโรคทางเดินหายใจหรือว่าเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันแออัดจะต้องสวมหน้ากากอนามัยปิดปากและจมูกให้มิดชิดเมื่อไอหรือว่าจามหลีกเลี่ยงนะคะการใกล้ชิดกับผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอรวมไปถึงการล้างมือบ่อยๆค่ะเพื่อที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโรคติดต่อทางเดินหายใจเหล่านี้นั่นเองค่ะ
อ่า ครับ